เมื่อกี้นี่เห็นกินโดนัทใช่ไหม ถามว่ากลัวไหม กลัวไหม กลัว แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนี้มีตัวนี้แล้วค่ะ อิชช่าโค้ดเอสนะคะ ต้องบอกว่า ใครที่แบบรู้สึกว่าแบบฉันจะอยากกินนู่นกินนี่ตลอดเวลา ตัวเนี้ยมันสามารถช่วยควบคุมความหิวได้นะ แล้วมันก็สามารถที่จะแบบทำให้เราแบบกินได้น้อยลงค่ะทุกคน คือเอาตรงๆเลยว่าเมื่อสิ้นปีอ่ะ คนจะเห็นเลยว่าเป็นแบบ อวบอิ่มขึ้น เพราะว่าเรากินเต็มที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ทดลองตัวนี้ไปอย่างจริงจัง เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะกินตัวไหนเราก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่ามันได้ผลจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เบนไม่ได้งดของหวานนะ ชอบกินอะไรก็คือกิน อย่างเมื่อกี้อะอยากกินสักหน่อยนึงก็หักมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย อยากกินขนมก็อะกินสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่กินเลยไม่ได้ ไม่กินเลยอยู่ยังไงก่อน ชีวิตไม่ได้นะ มันต้องกิน คือถ้าเกิดว่าไม่กินเลยอะมันจะ พอหยุด พอสมมติว่าเราแบบอดอดจนทนไม่ไหวแล้วเงี้ย มันจะระเบิดขึ้นมาเลย แล้วตอนนั้นน่ะมันจะโยโย่ ซึ่งเราว่าไม่ work กินแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเรามีตัวนี้ช่วยอยู่แล้วคุณขา ปริมาณในการกินเข้าไปอ่ะ มันจะกินได้น้อยลงอยู่แล้ว ถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลองตัวนี้ อิชช่าโค้ด เอส นะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังลังเลนะ เรามีโปรดีๆมาบอกด้วย หนึ่งแถมหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ ลองซื้อดูนะคะ อืม กินได้ กินของที่ชอบได้นะคะ เราไม่กลัวอ้วน เจอตัวนี้เข้าไปค่ะ รับรองว่าสิ่งที่เรากังวลนะ มันจะค่อยๆดีขึ้นเลย ลองดูนะคะ อิชช่าโค้ด เอส ค่ะ